จ้า
สบายดีเด้อครับ สบายดีมาพบพ้อกับช่องเจสี่เดียว
สวัสดีช่องใหม่พี่น้องอีกรอบตอนนี้กำลังสิมา
ไม่ได้ไปไหนนะ
คั่วป่า
ไม่ได้ไปไหนนะครับ
หาแต่เดี๋ยวกินเดี๋ยวลงมา
อยู่วนเวียนกันอยู่ทั่วเด้อ
เพราะว่าพี่ก็สิอยู่แต่ในเฮือนทำตลาดซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวไว้
ถ้าจะทำข้าวปุ้นต่อ
ให้แม่ แม่เพิ่นอยากกินข้าวปุ้นก็เลยสิเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ใส่ป่าเฮ็ดน้ำยาป่าข้าวปุ้นสองโลสองโลก็กินบ่เบิดดอกกินสามคน
หลายอยู่เด้ บอกคิดว่ามันสิหลายอะ
สองโลบ่เนาะ
คันซั้นก็เอาโลเดียวก็ดี
โอ้ยเอาไว้
หลายแรง
ใส่ตู้ไว้แล้วยามเราอยากเราก็มาลวกเอาโอ้ยมื้อนี้ก็ฮ้อนอ้าวแต่ว่าบ่ทันตกนะฝน
เด้มืดมาล่ะ
อย่าตกละทางเมื่อเฮาก็แล้วกันแน่ลืมเลยเด้
มันจักโมงแล้วนี่
ฉันว่าสิอัน
เนี่ย
ให้เธอเสื่อนผ้ากันฝนใส่เบาะไว้นะตีนไก่ก็ครึ่งกิโลปลาสองตัวไปคนๆเราจะทำข้นๆเอาข้นๆเอาเข้มข้นเอาอร่อยกะทิหนึ่งกล่องพอมีทานขูดมะพร้าวมะพร้าวแล้วก็มีนะแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อเป็นพวกอาหารทะเลว่าซั่นอาหารทะเลเพิ่นก็บ่ฮู้เฮ็ดกินดอกพี่น้องเอ้ยส่วนมากเพิ่นก็อยากกินนั่นนี่แหละหน่อไม้หน่อแมงอยากกินเห็ดเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่ามันบ่ได้เห็ดช่วงรอเบิ่งรอเป็นห่อข้าวน่าจะได้อยู่นะถ้าฝนตก
เฮ้ยบ่ได้เอาออก
อือ คือบ่ออกทีเล็กก็บ่ออก
จาก <laughs> บ่
มันสิบ่บ่ได้ใส่เดือนหนึ่งมันสิบ่สนิมเกาะบ่แห้งบ่
อืมเดือนหนึ่งก็พอแล้ว
คุ้มแล้วนะ
คุ้มแล้วก็สมราสมราคามันนั่นแหละ
ช่องใหม่ของเราก็ใกล้สิผ่านชั่วโมงแล้วแหละพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งให้เด้อค่ะใกล้สิผ่านแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
แต่เพื่อ เพื่อสิผ่านชั่วโมงแล้วก็เพื่อมาอันสมัครเอเซนอีกก็เพื่อสิผ่านของสวรรค์ก็ยังสองอาทิตย์พุ่นจังสิเปิด
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้
จังสิเปิดสร้างรายได้ได้เนาะ
อ
คู่มือนี่คือว่ายากเนาะแต่เก่านะครับว่าผ่านแล้วก็ หาสมัครเอเซนแล้วก็มือเดียวเท่านั้นสองมือก็ผ่าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะสองอาทิตย์ถึงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มตีนไก่คั่วป่าต้มไว้สักก้อนนะพี่น้องเพื่อได้กินกันแรงๆพุ่นละ อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องไอ้ลงมาบ้านยาก็สิประมาณนี้ล่ะ ยังไม่ได้ไปทางไหน ตะกี้เว่ากันว่าอย่าพูนขี่รถขึ้นภู เมื่อยค่ะแต่ขี่รถเข้ามานี่กะ
ฝนครับ
นั่นมาแล้ว เธอ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาอะไรแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
พักโฆษณาสักครู่แต่ว่ากล้องมันสด
โอ๊ย ฮ้อนคัก
แต่ว่าเพิ่นหน้าดำเพจเจ้าของเพิ่นหน้าดำ
ข่อยฮ้อนเด้ ใส่เบิดนี่วะ
แซ่ละหอนี่แหละ
เบิดถุงนี่
ใส่ หอมแดงกระเทียม เตรียมของไว้ก่อนพี่น้อง
ถ้าข่อยเฮ็ดนี่บ่
ว่า
ข่อยต้มเลยนี่ข่อยต้มเบิดนี่ ต้มใส่ในหม้อกับปลาก็ตำอย่างเดียวแบบข่อย ข่อยเคยเฮ็ดให้ข่อยกินแล้วนะ
นี่นะคะก็ตำใส่กระเทียมแล้วก็ไปคั่ว
อืม
ถึงเลยได้พอดีกิน ลงมาครั้งแรก คิดเลยเนาะครั้งแรก
อืม แซ่บเพิ่นว่าเรา
เป็นย่อง ย่องว่าได้ถ่ายกระไดสันเนี่ยว่า ไม่ค่ะเก่านั่นเองค่ะร้านเจ๊งมันหลากหลายเทื่อเลยนะคะ <laughs> เห็ดแสบอยู่แต่ร้านเจ๊งหมายก็ว่าอะไร
หรือว่าสิเปิดธุรกิจร้านลาบบ่
โอ้
อืม เปิดให้ปานนี้
ปานี้เจ้านะกะให้มันรอดเอาชีวิตอันอัน
อือฮึ
ขาลากขาให้รอดซะก่อน ลงมากะ
ฝนน่ะสิตกก็บ่ตก
เอาเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผมมืดแหละ
อืม มันมืดมาอยู่เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดด
คันฝนตกมานี่นอนม่วนเลย ยันแต่ขี้เข็บ
บ่มี
ผู้สั่นบัวเอาอีกแล้วเหือนะกะโพดโพ
<laughs>
ย่อยนะ <laughs> มันเหลือเกินได้อันนี้นะ
อืม
คอยฮ้อนอยู่กันยังว่าธรรมดาอันนี้นั่น
ขนาดไปตัดผมแล้วยังท้วง
ไปเอาพัดลมมาเปิดไปมันฮ้อนปานนั้น
บ่มันออกธรรมดามันจะซัก
ธรรมดา
อืม
ธรรมดาเจ้านะ
ลืมแล้ว
ยังบ่ทันได้โทรถามตุ้ยๆฝนตกบ่พี่น้องครับ ทางบ้านฝนตกหรือเปล่า
กลับไปก็เข้าป่าต่อหาเห็ด
เอฟ ซี ว่ากลับมื้ออื่นบ่ฟังเบิ่งน่าสิมื้อ
วันที่สิบ
วันที่สิบสองพี่น้อง
ก็เสียอยู่มันครบสามมื้อนะเรารับปากว่าสิมาสามมื้อแล้วนะ
รอ
อืม
เกินก็ไม่ได้ไม่ถึงก็บ่ได้
บ่ได้แล้ว มันสิผิดศีลผิดธรรมพ่อบอกแล้วว่าสามมื้อ อือ จักหน่อยเพราะว่าฮอดมาสองมื้อกลับไป
คอยก็ว่า คอยว่าซองความอยู่คอยว่าสองสามมือ
กลับไปผัด เจ้าที่ผัดสิตามกลับมาอีกแล้วให้อยู่ให้ครบ
ก่อนสิมากับข้าวนะคะ คู่มือนี่สิไปใจมาใส่ในนางงามนี่บ่ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะถามหา <laughs> ต้องไปปลงพระวานจุดธูปบอก
อืม มีลูกสาวงามเนาะ
อืมห่วง
โพดตั้งว่าหวงอีหลี
ห่วงเหรอวะโอ้ย
สิเอาสิเอาไปไส สิเอาไปใต้ไปเหนือก็จะแม่นลำบาก ไปเหิงก็บ่ได้
คิดฮอ
จั่งว่า
เอ้าคนหูแต่ว่าก็ห่วงเหรอว่าลูกสาว
มีลูกสาวเฒ่าผู้เดียวก็จะแม่นหวง
<laughs> ลูกสาวมูล สาวเฒ่าผู้เดียวมันจะควมแท้ เกิดได้ไงมากมันก็เฮ็ดเวียกเป็นโลด พ่อแม่ขอละแพงแท้ แพงจนตายป่า
ป่านนี้ยาแพงเจ้าหลาย <laughs>
มันจักจักสิว่าจังใด มันช็อตกันคันเอียงกัน มัน
กระเทียมก็ใส่เบิดนี่บ่
เออมันห่อนั่นแหละ ก็มาเตรียมเครื่องไว้ก่อนพุละคำๆจ้ะ
โอ๊ย เมื่อยๆจั่งซี้อยากกินน้ำสวรรค์เดะ
หืมเดี๋ยวถือบักกอกอีแม่ <laughs> มึงมึงนี่มึง
<laughs> อีแม่มากอกใส่ อีแม่มากอกใส่มื้อเช้า
ลาวันที่สิบสองเนาะพี่น้องไว้จังเดินทาง โอ้แสบตา เดี๋ยวพักก่อนค่ะ นี่เขาก็จะต้มปลาสองโตนะคะ
อืม โฆษณาเข้าอยู่ อันนี้ก็ต้มตีนไก่ เราจะใส่น้ำข้าวข้น
อีกนิดนึง
ตรงมันจะเปื่อย ฝนก็ตก ตกระยิบระยับมึง
ถ้าสิใส่หม้อใดเฮ้ย
ฮะ
ถ้าสิใส่หม้อใดเลือกเอาหม้อใหญ่เลือกโต
เด้อหมอใบพู้น
ง่ายโพ
เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาให้
เออเอาหม้อตัวนั้นเราอยากรู้ว่าเป็นยังหม้อแต่แต่ละอันน่ะยังดีๆอยู่ฟ้าก็ยังดี
<laughs> มันหลุด
แต่บ่มีจุ แต่บ่มีจุ
แบบว่าช่วงเป็นงานแม่ใหญ่เดะแบบ ช่วงเป็นงานแม่ใหญ่เนาะ แบบเขาเฮ็ดของกินของอยาก หม้อมันก็ดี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 เบิดได
จับจืดใส่กัน
แต่ว่าหูมัน
จับจืดใส่กัน
หูมันมุ่นเบิด จั่งว่าโพดจั่งว่า จักไปจับจั่งใด จนหูมุ่นเบิด
เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดน้อยหนึงอะหม้อบางใหญ่เติบแล้ว มันบ่น้อยนะ
กับปลาสองโต
หม้อใส่กัน
อืม พู้น ฝั่งพู้น
เท่ากับว่าใส่น้ำลาย
ฝั่งพู้นแต่แม่น คลื่นลงแรงอีหลีพู้น จน จนมืดจนดำ
อย่ากดช่วยเลย
อืม
แรกกดช่วย
ไปเบิ่งปลาไส
อ่ะเราก็สองตัวนั้นไม่ไง เขาเขาบ่อยากกลัว
อืม
พี่น้องเขาบ่อยากกลัวอีหยังมาเบิ่งเนาะหมอก็จะได้
<laughs>
ตั้งแต่ประมาณแต่เธอเกิดบ่
บ่
มึงแน่นี่นะ
หูหูมันไปเบิดอันนี้ซึ้งเก่ามันเบิด
หม้อนี่ สิรุ่นใดก็บ่มี ใส่แต่หนึ่งเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้ก็บ่มี หม้อนะยังดีใส่อีกอันหนึ่งโอ้อีกอันหนึ่ง
อืม
ข้อยก็ยอมอยู่เขาสิเอาหยังมาใส่
อืม อืมมีมีอยู่อันที่มันมีหูก็มีอยู่อยู่เทิงเรือนพู้นแต่เราเอาอันนี้มาใส่
เฮามาแกะเฮามาแกะเอาตัวนี้บ่ได้บ่ของที่เราจะเตรียมก็ปลานี่แหละโอ้ยไปเอาใส่น้ำกับ
ก็สร้างมัน อะไรคือ
เฮ็ดโพดบ่จ๊ะ
อืมเฮ็ดเหรอ
เบิ่งรูปป่านะ ได้อยู่
เปื่อยแล้วบ่เปื่อยแล้วไดเปื่อยแล้ว
ได้แล้วเอามาตักใส่จานเลยลงรถหมอ ยกสุดแก้ใส่โคกง่ายบอกว่าตามที่โคก
เฮ็ดนี่ก็พอมันบ่มันเออต้องปลูกง่ายก็ได้แต่
เดี๋ยวสิพาหลานไปฉีดยาอีกแล้วพี่น้องเลย มามาแกะปากก่อนค่ะน้ำปลานะคะน้ำปลาจะใส่ตีนไก่
ให้นางเฮ็ดรอท่าก่อนผู้เดียวพาหลานน้อยไปฉีดยาก่อนกล้องอยู่ข้างหลังบ่แม่นหยังเด้อคือกองข้าวเด้อข้างหลังน่ะกับถ่านเด้อ
เด้อ ขอกับทาน
ข้าวกับถ่าน
ขอกับทานนะคะเจ้า
จักเขาสิมาแบกของเพิ่นไปขายมื้อใดก็บ่รู้
อืม
ไปก่อนทุกคน
โอเคกดออกไปกันนะเราก็จะมาคั่วกะทิกันก่อนนะคะพี่น้องคั่วกะทิกระเทียมแล้วก็ใส่หอมแดงน้ำมันแล้วก็ปลาตำแล้วเรียบร้อยที่ข้าวก็ตำเอาตำนี้พี่น้องมันจะเผ็ดเกินไปไหมใส่กะทิก่อนนิดหน่อยมาเที่ยวนี้ก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ดข้าวปุ้นให้แม่ย่ากินอีกแล้วจ้ารอบก่อนแม่ย่าบอกว่าแซ่บค่ะติดใจติดอกติดใจฝีมือลูกสะใภ้ลูกสะใภ้คนงาม <laughs> ร้อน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 แล้วก็จะใส่กระเทียมใส่หอมแดงไปก่อนเดี๋ยวกระเทียมหอมหอมไปแล้วค่ะ พาร้านไปฉีดยาตากฝนพี่น้องเอ้ยฝนฝนกับปล่อยๆทางบ้านจะตกหรือบ่ฝนก็ได้ เห็นไหมพี่น้องเอ้ยเห็นชัดแจ๋วไหมคะเห็นกับคืนแล้วนะคะเตากันยับออกมาทางนี้ฝนสาด ฝนมันสาด ได้กลิ่นหอมกระเทียมแล้วบอกพี่น้อง นี่แหละค่ะ สูตรเด็ดผัวรักผัวหลง คุณแม่แย่รักไม่แย่หลง <laughs> เดี๋ยวค่ะมันเป็นตาหอมซะก่อนนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนกระตกสะสะจ้า ขอแห้ง พาหลานไปฉีดยาฝนทำ ฝนกระตกพรำพรำ ทางบ้านเจสีตกบ่เนาะ ตกอยู่ทางบ้านผู้ขาเนี่ยเด้อ กำลังเคี่ยวกำลังหอม หอมละค่ะหอมละค่ะ หอมบ่จ้าหอมบ่จ้า หอมค่ะหอมอยู่คนเดียว บอกว่าบ่ไปขับรถก็บ่แข็งนั่นเป็นไดบ่แหน่
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
รถพลาดพี่น้องเอ้ยพาหลาน
ข่อยตกใจเบิดแฮง
พาหลาน
ข่อยตกใจเบิดแฮง
พลาด
ขาตัวเองก็จนบาด ย่านย่านแต่ย่านแต่เฒ่าแม่กับหลานนี่แหละหายกัน
แล้วเราบ่ได้เจ็บบ่ได้ลงแห้งอะไรบ่
นะ
มันลงแบบใด
จักแล้วเราหาเลยเจ็บแขน
ไปฉีดยาแล้วมันอื่นน่ะ โอ้ยนั่นละลืมความ
ตกใจเบิดเลย
มันแห้งกับพ้นตกมันทางบ้านเจ้าคือจะตายนี่
บ่ทางนั้นทาง
พวกเราได้เป็นยังวะลูกฮะ ด่านัง
เขาทางผู้ใดจักเราเจ็บหม้องใดเขา
มาเด้อควันเอ้ยแล้วประธานได้ฉีดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสุท้องแล้วหมอเพิ่นยังบ่ฉีดให้ว่าซั่น
เออ
ร้านก็จนเปียกมาฝนตกไปที่พากันไป นั่นเด้
บักลาขี้แตกเขาหมอก็เลยบ่ฉีดให้เนาะล่ะเนาะ
อืม สั่งเนาะ มา พร้อมแล้วนะคะพี่น้องค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว มันจะไม่แดงเท่าไหร่นะคะ มันจะออกเหลืองๆเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าคงความอร่อย รับประกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อืม ล้างกระทะใส่เลย โอ้ว่าสิเฮ็ดหน่อยเดียวกันหลายเติบเด้อค่ะ น้ำข้าวปุ้นมือนี้บ่ค่อยบ่ค่อยอันนะน้ำหนาปานใด มันจะเหลืองอุ่ยหุ่ยเหมือนเดิม อืมนัว นัวอร่อยดี ออกเหลืองๆค่ะ กำลังขึ้นหน้าแล้วค่ะ มันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น ทางนั้นกำลังลดไป เดี๋ยวเราจะมารอกินคลิปหน้าทางช่องเก่าแล้วกันนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ช่องใหม่จะสิเก็บภาพบรรยากาศไว้สำนีเฮ็ดน้ำยากระปุ้นเนาะไว้ให้ คุณแม่นะคะมันกำลังขึ้นแล้วค่ะ กำลังขึ้นหน้าแล้วนะคะ สีเหลืองอึมเติม เนี่ยน้ำปลาเนาะมื้อนี้ข้าวเฮ็ดน้ำปลาเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็นทั้งช่องเก่าแล้วก็ช่องใหม่เด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนี้ด้วยค่ะสบายดี นั่งล้างรถค่ะ มันหวยเลข เลขรถนะคะแปดสาม